สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยชายผู้บ้าคลั่งเชลซีนะครับ เรามาดูข่าวเชลซีในช่วงเช้านี้กันดีกว่านะครับ เริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้กันเลย สิงห์ไม่เคยแพ้ชุดขาว เกร็ดก่อนเกมแชมเปี้ยนลีกรอบตัดเชือก เรอัลมาดริดปะทะกับทางเชลซีในค่ำคืนวันนี้ โดยงานนี้นะผมคางคู่แรกของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบก่อนรองชนะเลิศเลกแรก ประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบ นี้ มีคิวฟาดแข่งกันในคืนวันอังคารนี้ โดยทางเรอัลมาดริดนั้นดีกรีแชมป์ยุโรป สิบสาม สมัย จากทางลาลิก้าสเปน จะเปิดรังแอสตาดิโอน อัลเฟรโด ดิสเตฟานโน รับมือเชลซี สโมสรยักษ์ใหญ่จากเวทีฟุตบอลอังกฤษ ซึ่งถือเป็นเกมที่น่าติดตามชมเป็นอย่างมากมาย เมื่อพิจารณาถึงเรื่องชื่อชั้นและคุณภาพตัวนักเตะเอง และนี่คือเกร็ดความรู้และสถิติน่าสนใจก่อนเกม โดยเรามาดูกันดีกว่านะผมมีอะไรกันบ้างนะผมหนึ่งกันก่อนก็แล้วกัน ก่อนหน้านี้ทั้งสองสโมสรเจอกันในเวทียุโรปมาแล้ว สามหน ซึ่งปรากฏว่าเชลซีไม่เคยปราชัยกับทางเรอัลมาดริดได้เลย โดยเมื่อฤดูกาล หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง เจอกันในรอบชิงถ้วยคัพวินเนอร์คัพแล้ว ซึ่งเชลซีก็คว้าชัยไป สองต่อหนึ่ง ในนัดรีเพย์ หลังเสมอกันไป หนึ่งต่อหนึ่ง ในเกมแรก หลังจากนั้นในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด สิงห์บลูก็โค่นราชันชุดขาว หนึ่งต่อศูนย์ ในเกมยูฟ่าซูเปอร์คัพ ต่อมาข้อที่สอง หากนับเฉพาะคู่แข่งในเวทียุโรปรวมทุกรายการที่ทางเรอัลมาดริดนั้นไม่เคยเอาชนะได้เลย ซึ่งแน่นอนว่าเชลซีเป็นสโมสรที่ราชันชุดขาวเจอบ่อยสุดและไม่เคยเก็บชัยก็คือ สาม ครั้งเสมอหนึ่งแพ้ไปสองนั่นเอง ต่อมาข้อที่สาม นับตั้งแต่การแข่งขันถ้วยใบใหญ่ของยุโรปเปลี่ยนชื่อจากทางยูโรเปียนคัพมาเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าสอง เชลซีเข้ามาถึงรอบรองชนะเลิศ แปด ครั้ง ซึ่งมากที่สุดในบรรดาสโมสรของอังกฤษ ต่อมาข้อที่สี่ สำหรับประสบการณ์ในรอบรองแชมเปี้ยนลีก เจ็ด หนที่ผ่านมานั้น เชลซีพวกเขาปราชัยการแข่งขันเล็กแรกหนเดียวเท่านั้น คือชนะ สอง เสมอ สี่ ซึ่งนั่นก็คือการบุกไปแพ้ อาร์ เอส โมนาโกไป หนึ่งต่อสาม เมื่อฤดูกาล สองพันสาม ส่วนเกมเล็กแรกอีก หก นัดที่เหลือ พวกเขาไม่แพ้ใครเลยก็จริง แต่ก็ทำได้แค่ สาม ประตูเท่านั้น และก็เสียประตูเดียวเท่านั้นนะครับ ต่อมาข้อที่สี่นะฮะขณะที่ทางเรอัลมาดริดนั้นเข้ามาถึงรอบตัดเชือกแชมเปี้ยนลีกเป็นหนที่ สิบสี่ ซึ่งมากที่สุดเหนือทุกสโมสรในยุโรปในณขณะนี้ ต่อมาข้อที่ห้า หากนับเฉพาะการแข่งขันรอบน็อกเอาท์แชมเปี้ยนลีก สิบ ครั้งหลังสุดของทางเรอัลมาดริดนั้น พวกเขาเคยคว้าชัยในเกมเล็กแรกได้ถึง เก้า ครั้ง คือแพ้ไปหนึ่ง และก็มีถึง แปด ครั้งที่ทำประตูได้อย่างน้อย สอง ลูก และข้อ หก นะฮะ ซีดินซีดัน เฮดโค้ชของเรอัลมาดริดและก็โทมัสทูเคิลผู้จัดการทีมของเชลซีเป็น สอง จากทั้งหมด ยี่สิบสี่ กุนซือที่มีประสบการณ์ในการคุมทีมในเกมแชมเปี้ยนลีกรอบน็อกเอาท์ สิบห้า นัดขึ้นไป โดยซีดานนั้นเป็นกุนซือที่มีเปอร์เซ็นต์ชนะมากที่สุดเทียบเท่ากับทางหลุยส์เอนริเก้ที่ทั้งหมด หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยสถิติชนะ สิบแปด จากทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด เกม ขณะที่ทางทูเคิลนั้นมีเปอร์เซ็นต์ดีสุดอันดับ เจ็ด ที่ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยผลงานชนะ แปด จากทั้งหมด สิบห้า เกมนั่นเอง จะมาข้อที่ เจ็ด นอกจากทางทูเคิลเคยคุมทีมเจอกับทางเรอัลมาดริดมาแล้วถึง สี่ ครั้ง และไม่เคยพบกับความปราชัยเลยแม้แต่ครั้งเดียว คือชนะ หนึ่ง เสมอ สาม โดยในหน้าประวัติศาสตร์แชมเปี้ยนลีก นอกจากเขาแล้วเนี่ย ก็มีเชราอูริเย่อีกคน ที่คุมทีมเจอกับทางราชันชุดขาว สี่ ครั้ง และไม่เคยแพ้เลย คือชนะไป สอง เสมอไป สอง และข้อท้ายข้อที่ เจ็ด นะผม เอดูอาร์แมนดี้ผู้รักษาประตูจอมหนึบของเชลซี เสียไปแค่ สอง ประตูเท่านั้น จากการลงเฝ้าเสาเกมแชมเปี้ยนลีก เก้า นัดแรกในชีวิต ขณะที่เจ้าของสถิติเสียประตูน้อยที่สุด จากการเล่น สิบ นัดแรกในถ้วยบิ๊กเอียร์ คือเกลเลอร์ นาวาส นายด่านชาวคอสตาริกา ที่ปัจจุบันนั้นเล่นกับทางปารีสแซงต์แชร์กแมง ที่เสียไปแค่ สอง ประตู ในช่วงระหว่างปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบหก สมัยเล่นกับทางเรอัลมาดริดคุมทัพสมัยนั้น นี่ก็เป็นการพูดถึง เจ็ด ข้อก่อนเกม ที่ทางเชลซีนั้นต้องบุกไปเจอกับทางเรอัลมาดริดในค่ำคืนวันนี้ ก็ฝากติดตามพวกเขากันด้วยนะฮะ ว่างานนี้ใครจะได้แชมป์แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เชลซีจัดทัพใหญ่ จัดเมาส์ป้วนเปี้ยน ซัด เรอัลมาดริดก็มีเบนเซม่านำยิงตัดเชือกแชมเปี้ยนลีกโดยสิงห์สงครามเชลซีนะผมเตรียมจัดทัพเต็มอัตราศึกโดยเมสันเมาท์พร้อมลงกระชากป้วนเปี้ยนปิดสกอร์หน้าเกม พบกับทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดที่เตรียมขนแนวรุกตัวเก่งลงกันครบครันนำมาโดยคาริมเบนเซม่าในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรกในวันอังคารก็คือวันนี้ถ่ายทอดสดเวลาตีสองนาฬิกาเป็นต้นไปใครเป็นแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้นะครับโดยการนี้ก็เตะที่สนามเอสตาดิโอ อัลเฟรโด ดิสเตฟานโนนั่นเอง เรามาดูผลงานห้านัดทั้งสองฝั่งกันก่อนดีกว่านะครับผมว่าจะเป็นอย่างไร เริ่มทางฝั่งทางเรอัลมาดริดกันก่อนก็แล้วกัน งานนี้วันที่ สิบเอ็ด เดือน สี่ สองพันยี่สิบเอ็ด ชนะบาร์เซโลนามา สองต่อหนึ่ง วันที่ สิบห้า เดือน สี่ สองพันยี่สิบเอ็ด เสมอกับทาง Liverpool มา ศูนย์ต่อศูนย์ วันที่ สิบเก้า เดือน สี่ สองพันยี่สิบเอ็ด เสมอกับทางเคตาเฟ่ไป ศูนย์ต่อศูนย์ วันที่ ยี่สิบสอง เดือน สี่ สองพันยี่สิบเอ็ด ชนะกาดิสไป สามต่อศูนย์ และก็วันที่ ยี่สิบห้า เดือน สี่ สองพันยี่สิบเอ็ด นะผม เสมอกับทางเรอัลเบติสไป ศูนย์ต่อศูนย์ นั่นเอง สุดภาพความพร้อมทางฝั่งเชลซีนะครับผมงานนี้ในวันที่ สิบ เดือน สี่ สองพันยี่สิบเอ็ด ชนะคริสตัลพาเลซไป สี่ต่อหนึ่ง วันที่ สิบสาม เดือน สี่ สองพันยี่สิบเอ็ด แพ้เปอร์โต้ไป ศูนย์ต่อหนึ่ง วันที่ สิบเจ็ด เดือน สี่ สองพันยี่สิบเอ็ด ชนะกับทางแมนซิตี้ไป หนึ่งต่อศูนย์ วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน สี่ สองพันยี่สิบเอ็ด ชนะไบรตันไป ศูนย์ต่อศูนย์ และก็วันที่ ยี่สิบสี่ เดือน สี่ สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ ชนะเวสต์แฮมไป หนึ่งต่อศูนย์ นั่นเองครับ โดยสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมนั้น เริ่มจากทางฝั่งทางเรอัลมาดริดกันก่อนก็แล้วกัน งานนี้ทางซีดินซีดานนายใหญ่ของเรอัลมาดริดนั้นพาทีมเข้ารอบนี้หลังฝ่าดัน Liverpool ด้วยประตูรวม สามต่อหนึ่ง ก่อนจะเสมอกับทางเรอัลเบติสแบบโนสกอร์ในเกมลีกล่าสุดทำให้ไม่แพ้มาแล้วทั้งหมด สิบเจ็ด เกม รวมทุกรายการ ซึ่งความพร้อมในเกมนี้ซิซูนั้นยังไม่มีทั้งลูคัส บาสเกต เซอร์คิโอ รามอส และก็เฟรงกองแมนดี้ที่เลี่ยงอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว เช่นเดียวกับเฟเดริโก บาเวเดที่ติดโควิด สิบเก้า ส่วนโทนี่โครสที่มีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อจนพลาดเกมล่าสุด แต่ทางซีดานออกมายืนยันแล้วว่าฟิตทันพร้อมมีชื่อในเกมนี้ อีกข่าวดีก็คือเอ็นอาซาที่ฟิตกลับมาเป็นสำรองได้แล้ว ก็มีลุ้นเจอกับทีมเก่ากันอีกด้วย แต่ก็น่าจะเริ่มต้นบนม้านั่งสำรองไปก่อนนะในค่ำคืนวันนี้ ขณะที่ทางแกนหลักขาประจำรายอื่นไม่ว่าจะเป็นแอเดมิริเตา ราฟาเอล วาลาน กาเซมิโร่ ลูก้าโมดริช คาริมเบนเซม่า และก็วินิซิอุสจูเนียร์นั้นยังพร้อมบู๊เช่นเคย สุดท้ายฝั่งเชลซีนั้นงานนี้โทมัสทูเคิลนายใหญ่ของเชลซีพาทีมเข้ารอบนี้แบบบุดหวิดหลังเอาชนะเปอร์โต้ด้วยประตูรวม สองต่อหนึ่ง ก่อนจะเชือดเวสต์แฮมไป หนึ่งต่อศูนย์ ในเกมล่าสุดทำให้ไม่แพ้ใครมาแล้ว สาม เกมติดต่อกันโดยสภาพทีมเกมนี้ทางนาทูเคิลนั้นไม่มีปัญหาอะไรรบกวน ขาดแค่มาเตโอโควาซิสที่ยังไม่หายเจ็บเอ็นหลังหัวเข่าแค่รายเดียวเท่านั้น โดยการจัดทัพคาดกันว่าน่าจะมีการปรับกันบ้างเล็กน้อย โดยในรายของริสเจมส์และก็ไคส์ฮาเวิร์ดที่เป็นแค่สำรองในเกมก่อนหน้านี้ก็มีลุ้นสลับออกมาสตาร์ทเช่นเดียวกัน ส่วนแข้งขาประจำอย่างทางจิโก้ซิวา อันโตนิโอ เบรดิเกอร์ จอร์จินโย เมสันเมาส์ และก็จิโมแวนเนอร์ยังพร้อมช่วยทีมตามปกติอยู่นะ ส่วนคาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนวันนี้ ทางฝั่งทางเรอัลมาดริดนั้นจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ก็ได้แก่ จิโบกูจัว ดานี่ กาบาคาว แอเดมิริเตา ราฟาเอล วาราน นาโช เฟอร์นเดส โทนี่ โครส กาเซมิโร่ ลูก้า โมดริช มาโก อาเซซิโอ คาริม เบนเซม่า วินิซิอุส จูเนียร์ ส่วนฝั่งเชลซีนั้นจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ก็ได้แก่ เอดูอาร์ เมนดี้ เซซ่า อัสริกัวตา ติโก ซิวา อันโตนิโอ เบรดิเกอร์ ริส เจมส์ เอ็นโกโรกองเต้ จอร์จินโย เบนซิเวล เมสันเมาส์ จิโมเวนเนอร์ และก็ไคส์ฮาร์เวิร์ดนะครับ โดยงานนี้ถือว่าเป็นทีมระดับเฮฟวีเวทด้วยกันทั้งคู่ และก็เชื่อมาว่าต่างฝ่ายต่างต้องเดินเกมกันอย่างรัดกุม และยังไม่มีผีผามเปิดหน้าแลกกันมากมายนัก เพราะเกมระดับนี้การพลาดเพียงแค่ครั้งเดียว นั่นอาจหมายถึงหายนะเลยก็เป็นได้ อย่างไรก็ตามถ้ามองถึงความน่าจะเป็นแล้ว มาดริดนั้นดูเหนือกว่านิดหน่อย ทั้งการได้เปรียบฐานะเจ้าถิ่น ตลอดจนประสบการณ์ของบรรดานักเตะ โดยเฉพาะแผงกองหลังระดับพระกาฬ โทนี่โครส ลูก้าโมดริช และก็คาเซมิโร่นั้นยังเคี่ยวลากดินทุกคนอยู่นะ ขณะที่เชลซีมีเกมรับที่เหนียวแน่นขึ้นเยอะนับตั้งแต่ที่ได้อาโทมัสทูเคิลนะฮะเข้ามาคุมทีม แต่ก็ยังเป็นปัญหาเรื่องการเกมรุก ซึ่งยังไม่เปรี้ยงป้างสักเท่าไหร่นัก ดังนั้นเกมนี้จึงมีความเป็นไปได้สูงที่เจ้าถิ่นราชันชุดขาวจะเก็บชัยชนะกลุ่มความได้เปรียบเอาไว้ก่อนในนัดแรกของพวกเขา โดยงานนี้นะผมก็มีการคาดการณ์กันว่าทางเรอัลมาดริดนั้นมีโอกาสที่จะชนะทางเชลซีของเราก็เป็นได้ แต่ก็ไม่แน่ลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นไปเชียร์พวกเขากันด้วยครับ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรเชลซีประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยใช้ผู้บ้าคลั่งเชลซีครับ